สวัสดีครับ มาพบกันอีกทีนะครับ กับยุทธโครงการสองนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ สวนเนี้ยครับ สวน ของลุงบุญธรรมลายสารนะครับ ที่เราอัปเดตไปเมื่อครั้งที่แล้ววันที่วันที่วันที่เจ็ด เจ็ดเมษายนครับ ก็ห่างกันเก้าวันที่แล้วผมจะมา อัพเมื่อเจ็ดวันก็พอดีติดสงกรานต์ครับ ก็เลยมาวันนี้ซะเลย เนี่ยครับ ออกมา เริ่มนะครับ แต่นี้ที่ลาดมาก็วันที่สี่นะครับสี่เมษายนเอ่ออะไรนะสี่ สี่มีนาคมครับ สี่มีนาคม สองห้าหกสี่ แล้วก็ ตอนนี้ก็อายุได้ หนึ่งเดือนกับอีกสิบสองวันนะครับ ก็จะออกมาขนาดนี้ครับ เลยครับสวยมาก เนี่ยครับถ้าดอกขนาดนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเริ่มมีผีเสื้อบินแล้ว นะครับ เราต้องมา คอยจัดการดอก ศัตรูที่จะมากัดกินดอกคือคือหนอนครับผีเสื้อเขาจะมาวางไข่นะครับ เนี่ยครับผมก็ไม่แน่ใจว่า บางทีเขาจะมาวางไข่แล้วก็จะกิน วางวางตัวเนี้ยแล้วก็หนอนก็จะเจาะไฟแล้วตอนนี้ปลายดอกเราก็จะแห้ง บางทีเราต้องมาหมั่นสำรวจเหมือนกันนะครับ แต่ผมเริ่มเห็นละว่าผีเสื้อเริ่มมาบินละ โอ้ ต้นนี้ต้นนี้ฉีกครับ ลุงก็น่าจะตัดออก นี่ครับ นี่ครับผีเสื้อเริ่มบินว่อน ตรงนี้ต้องหมั่นตรวจตาดูนะครับต้องฉีดยาฆ่าแมลงกัน หนอน นี่ฮะ ผมคิดว่า อาการนี้ นี่ นี่ฮะ เริ่มดึงเข้าไปละ ผมคิดว่าน่าจะใช่ นะครับต้องหมั่นตรวจตากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับส่วนนี้ อาจจะ ยันเก็บเลยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ